Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนเข้าครัวมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ผัดบวบใส่ไข่นะคะ ค่ะ เราก็ไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำสำหรับเมนูผัดบวบใส่ไข่ในวันนี้นะคะ สิ่งแรกก็มีบวบหวานนี่นะคะ ปอกเปลือกแล้วนะคะ กระเทียมสับ ใช้ไข่3ฟอง ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยแล้วก็เกลือ เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไปติดตามชมนะคะ ว่าเราจะทำเมนูผัดบวบใส่ไข่หน้าตาออกมาเป็นยังไง ไปติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็มาติดตามชมนะคะ การผัดบวบนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไปช้อนนิดนึง น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ เจียว พอกระเทียมเริ่มเหลืองหอมแล้วนะคะ เราจะใส่บวบลงไปเลยนะคะเพื่อน พอเราผัดคลุกเคล้าน้ำมันทั่วบวบแล้วนะคะเพื่อนให้เราตอกไข่ลงไปเลย ตอกไข่ลงไปแล้วก็ตีไข่ให้ละลายนะคะนี่นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราเหลือไข่อยู่ใบหนึ่งใช่ไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะ เราก็ จะเติมน้ำนะคะน้ำสุกนะคะน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ตอกไข่นะคะเพื่อนๆนะคะตอกไข่ ลงไปในน้ำ ตอกไข่ลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตีนะคะ ตีให้ละลายตีไข่ให้ละลายนะคะเพื่อน ตีไข่ให้แตกกับน้ำ ก็ใส่ลงไป เพื่อที่ผัดของเราจะได้ข้นๆนะคะนี่ น้ำก็ข้นขาวน่าทาน นะคะ เราจะใส่น้ำไปบ้างนะคะ เพื่อความ นิ่มของบวบนะคะ เสร็จแล้ว ตามด้วยซอสหอยนางรม นิดหน่อยใส่ไป สักประมาณ 2 ช้อนชา ใส่ไป ใส่น้ำตาลนะเพื่อนๆใส่น้ำตาลลงไปหน่อย ใส่น้ำตาลลงไป ออกรสหวาน นิดๆ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้ไข่เราก็เริ่มจับเป็นตัวแล้วเห็นไหมคะ สวยงาม เพิ่มเกลืออีกนิดหน่อยเพื่อนๆ ผงปรุงรส ปรุงรสดี ใส่ไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีกลิ่นโชยแสดงว่าอร่อย ของจริง อร่อยแล้ว เราก็ จะอบฝาไว้ให้บวบนิ่มตัวนะคะ ประมาณ 5 นาที แล้วเราก็ เสร็จ จากเมนู ผัดบวบ ค่ะอีก 5 นาทีนะคะเพื่อน เรามาตามชมนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาดูนะคะ ผัดบวบของเรานี่นะคะ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับเมนูผัดบวบใส่ไข่ในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ เมนูผัดบวบในวันนี้ก็เสร็จแล้วหน้าตา เหลืองสลวยสวยงาม นะคะ ไปพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.